วันนี้อย่าไปดูทางเทคนิคนิดนึงเป็นยังไงช่วงนี้ดู Fundamental เนี่ยไม่ค่อยได้นะครับ มาดูกันหน่อยว่าสัญญาณทางเทคนิคเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับ นักวิเคราะห์ประจำของเรานะฮะคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัดโค้ชบาสตอนนี้พร้อมแล้วนะครับโค้ชบาสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกพี่โจสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ
ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์นะโค้ชบาสเจอกันวันพุธที่แล้ว พันสองร้อย ห้ามหลุดนี่ลงมาหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์แล้ว ยังไงต่อดีครับ
ก็เอ่อเป็นลักษณะการพักตัวนะครับ คือโอเคภาพภาพช่วงเนี้ยคือเป็นลักษณะการพักตัวปรับฐาน
อืม
นะครับ แต่ว่าทิศทางหลักภาพโดยรวมเนี่ย ไม่ได้เสียหายมากนักนะครับ คือยังไม่ใช่เอ่อหลุดพันสองร้อยยังไม่ได้ใช่เป็นขาลงอะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นลักษณะการพักตัวปรับฐานตามรอบมากกว่านะครับ ก็ย่อลงมานะครับ ก็หลุดเอ่อลงมาแตะหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์นะครับ ก็น่าจะเอาไม่อยู่แล้วตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็แนวถัดไปจะอยู่ที่หนึ่งหนึ่งหกศูนย์นะครับ
อืม ครับ
ย่อรอบนี้ย่อได้นะครับ ลึกสุดเนี่ยผมให้อยู่ที่บริเวณหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเอ่อแนวรับสุดท้ายของรอบนะครับ ถ้าถ้าไม่หลุดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เนี่ย มันยังคงภาพการกลับตัวรูปแบบ Island Reversal นะครับ ในทางเทคนิคนะครับ แต่ถ้าหลุดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เมื่อไหร่เนี่ย SET Index จะกลับมาเป็นขาลง ดังนั้นก็ต้องบอกว่าไม่ดีนะครับ
อ
อืม
ซึ่ง
ื มครับ
เอ่อช่วงนี้ก็พักฐานลงมาเนี่ยนักทุนก็ใครที่สนใจเนี่ยก็ เอ่อ รอรับด้านล่างนะครับ เป็นจังหวะในการเข้ารับนะครับหนึ่งหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์เนี่ยเป็นโซนแนวรับเล่นรอบนะครับที่ดีนะครับ ก็เป็นจังหวะในการเข้าเก็บสะสมนะครับ ใครที่ไม่ทันรอบที่แล้วเนี่ยผมว่ารอบนี้เนี่ยรอบเอ่อย่อลงมาให้ให้ให้เก็บใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
เป็นจังหวะในการเข้าเข้าเล่นรอบที่ดีนะครับสำหรับใครที่จะพิจารณาเล่นรอบใหญ่นะครับ เพราะว่าแนวโน้มหลักเนี่ยคือเรายังมอง SET Index เนี่ย ยังมีโอกาสไปหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ หนึ่งพันสามร้อย อยู่นะถ้าถ้าให้ระยะเวลาแต่แค่ช่วงเนี้ยมันพักตัวไปก่อนนะครับ
อืมอืมอืม ครับครับเอ่อถ้าดูจังหวะนี้แล้วมีหุ้นตัวไหนแนะนำให้เก็บได้ไหมฮะช่วงนี้
ครับอืม
เราแนะนำเอ่อสองตัววันนี้นะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น OR นะครับ
อ
OR เนี่ยืราคาย่อตัวลงมานะครับ
ม
แล้วก็ เห็นการสร้างฐานที่บริเวณ สิบสองจุดสาม สิบสองจุดห้า นะครับ โซนแถวนั้นนะครับก็
ครับ
เอ่อมองว่าดาวไซด์ค่อนข้าง จำกัดนะครับ มีโอกาสที่จะได้เห็นการฟื้นตัวกลับขึ้นในระยะสั้นนี้นะครับ
อืม
เราให้เข้าแถวนี้ได้เลยนะครับก็ใครที่อยากเข้าเนี่ย
ครับ
ผมแนะนำว่าเอ่อ สิบสองจุดห้า สิบสองจุดหก เนี่ย โซนแถวเนี้ยเป็นจังหวะเข้าที่ดีนะครับ มีโอกาสที่ได้เห็นการฟื้นตัวกลับ
อืมอืมอืม
โอกาสการฟื้นตัวกลับมีค่อนข้างสูงนะครับ มีโอกาสที่ได้เห็นการขึ้นทดสอบแนวต้านบริเวณ
ครับ
สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ
ครับ
ก็มีลุ้นขึ้นทำไฮใหม่ของรอบสั้นนะครับสำหรับตัว OR นะครับ
ครับเอ๊ะมีมีอีกสักตัวไหมฮะ
ครับอืม
อีกตัวหนึ่งนะครับปิโตครับเราชอบมากนะครับในช่วงนี้นะครับก็คือตัว IVL นะครับ ไอ วีแอล
อื
เนี่ยราคาเนี่ยเอ่ออยู่ในรอบของการฟื้นตัวระยะสั้นนะครับทิศทางเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเอ่อเป็นลักษณะที่ว่าราคาฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับ
ม ครับ ครับ
กลุ่มปิโตเนี่ยช่วงนี้ผมว่ามาดีนะทั้งกลุ่มเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น
อ่า
IVL นะครับ จี ซี อย่างเงี้ยป
อ่าอ่า
ตท จีซี นะครับผมก็ว่าเล่นได้นะครับมีโอกาสที่ได้เห็นการฟื้นตัวโดยเฉพาะ
ครับ
IVL เนี่ยเรามองแนวต้านเราทดสอบ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม
ครับ
นะครับแล้วก็มีลุ้นทำไฮใหม่นะครับ
ครับรับ
ครับอืม
ครับ
รับรับแถวนี้ได้ใช่ไหมครับ IVL
ใช่ครับรับแถวนี้ได้เลยนะครับ Stop Loss อยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า นะครับ
อ่าอีกสัก
ครับ
ครับ
ตัวหนึ่งฮะในกลุ่มปิโตอย่าง จีซี
จีซี
แล้วฮะวันนี้เห็น จี ซี ราคาเขาขึ้นมาเลย
ใช่ จี ซี ก็ดีครับชอบครับชอบทั้ง IVL ชอบทั้ง จี ซี เลยในช่วงนี้นะครับก็เอ่อผมว่ากลุ่มปิโตเนี่ยกำลังเป็นกลุ่มที่นำตลาดใหม่ครั้งนึงนักนักทุนสังเกตดีๆนะรอบเนี้ยนะครับคือตัว
อื ม
SET Index ปรับตัวลงนะทำ new ทำทำ low ใหม่ใช่ไหมแต่ว่าตัวกลุ่มปิโตเนี่ยฟื้นตัวกลับนะครับสวนบวกสวนขึ้นมาเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าตัวกลุ่มปิโตเนี่ยมีโอกาสที่ได้เห็นการขึ้นทำ
ครับ อืมอืมอืม อืม
high ใหม่ของรอบนะ ยี่สิบจุดเจ็ด แล้วก็ไปอีกทีที่ ยี่สิบสอง บาทนะครับ
ครับ
ไปต่อครับสำหรับตัว จี ซี กับ IVL นะครับ
อ๋อ
G จี
ตอนนี้ ตอนนี้
ซี รับได้เลยใช่ไหม
รับรับได้เลยไหมฮะ หรือว่าต้อง ต้องย่อก่อน
จริงๆหนึ่งไม้ก่อนหนึ่งไม้ก่อนได้การตกรถนะครับ แล้วอีกหนึ่งไม้เนี่ยรับจังหวะย่อตัวแถว สิบ สิบแปดจุดห้า นะครับ
อ่าอ่า
ครับผมครับ ดูตัวหนึ่งครับท็อปไทยออยล์ฮะ
อ่า ไทยออยนะ
กำลังมาหรือเปล่าครับ
ไทยออยล์เนี่ยเหลือเหลือเพียงการขึ้นผ่านแนวต้านสำคัญคือที่บริเวณ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับ ตรงนั้นเนี่ยผ่านให้ได้ ถ้าผ่านได้เนี่ยจะเป็นการยืนยันรอบการปรับตัวขึ้นใหม่ครั้งหนึ่งในในรอบใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้ายังผ่านไม่ได้เนี่ยผมมองว่าตัวไทยออยล์เนี่ยยังคงเป็น sideway ออกด้านข้างมากกว่านะครับ
ครับ
อืม
sideway ในกรอบกว้างแถว ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด นะครับ
อืมอืม
อืม
แต่ว่าถ้าผ่าน ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า หรือว่าตีกลมๆก็ ยี่สิบเก้า นะครับ ถ้าผ่านตรงนั้นได้เมื่อไหร่เนี่ย ตัวไทยออยล์จะเข้าสู่รอบขาขึ้นใหม่ครั้งหนึ่ง คือจบรอบ sideway แล้วเตรียมเข้าสู่รอบขาขึ้นใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าเน้นย้ำว่าต้องผ่าน ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดจุดห้า ให้ได้นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยยังรอทางเทคนิคเนี่ยยังรอการขึ้นผ่านระดับดังกล่าวเพื่อยืนยันรอบการกลับตัวในครั้งนี้นะครับ
อืม ครับอ่ะ
อ่าครับ
ขออีกสักกลุ่มหนึ่งกลุ่มพรีเมียร์ลีกเอ่อแจ๊สฮะ แจ๊สดูแล้วไปต่อไหมฮะ นี่ โอ้โห
<laughs> มือหวามาก
แจ๊สเนี่ยผมว่ามีมีลุ้นกลับตัวนะรอบนี้นะครับ คือเป็น pattern การกลับตัว เอ่อทางเทคนิคเขาว่าเขาจะเรียกว่าเป็นรูปแบบ invert head and shoulder นะครับเอียงซ้ายด้วยนะครับ
อืม
คือแบบ break เส้น neckline นะครับ
อืม
ที่บริเวณ หนึ่งจุดหกเจ็ด ขึ้นมาได้
ครับ
ยืน เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็กำลังที่จะได้เห็นการขึ้นตีไฮใหม่ของรอบ
อืม
ผมวัดรอบการขึ้นสำหรับตัว แจ๊ส เนี่ยนะครับ ได้ที่ระดับ สอง บาทนะครับสำหรับรอบนี้ สองบาทสองบาทสิบเนี่ย
สองบาทนะ
มีโอกาสที่ได้เห็นการขึ้นต่อนะครับ
โอ้โห
เพื่อสร้างไฮใหม่นะครับก็
ครับ
มีลุ้นครับ ปรับตัวขึ้นต่อนะครับ
ครับ รับรับที่เท่าไหร่ดีครับแจ๊ด
จริงๆเอ่อตัว แจ๊ส เนี่ยแนวแนวรับในการเข้าเล่นรอบเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง นะครับ
อื
อืม
มอ่ะ stop loss เท่าไหร่หนึ่งเจ็ดศูนย์ไหมครับ
แล้ว
จริงๆ ถ้า stop loss เนี่ยให้หลุดโลของไหล่ขวานะครับ คือหยุดหลุด หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ
อ๋อลึกหน่อยลึกหน่อยนะอ่ะ
อืม
งั้น
อีกสักตัวหนึ่ง
ครับอืม
วี จี ไอ
เอ่อ วี จี ไอ นะครับ เอ่อ รอบนี้เนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาชนแนวต้านด้านบนนะครับ สองจุดสามสอง ก็มีการย่อตัวลงสลับ แต่ว่าถ้าย่อลงมาเนี่ย ผมมองว่าเป็นจังหวะในการเข้าเล่นรอบ ที่ดีนะครับ มีโอกาสที่ได้เห็นการฟื้นตัวที่แถวแนวรับ เอ่อ สองจุดหนึ่งสอง นะครับ แนวรับด้านล่าง
อืม
แล้วก็อีกที สองจุดศูนย์สี่ ย่อลงมาไม่มีปัญหาอะไรครับ ย่อลงมารับเล่นรอบได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ วี จี ไอ มัน sideway มากกว่านะครับ sideway ออกข้างนะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์ที่เหมาะกับการเล่น วี จี ไอ ช่วงเนี้ยก็คือ เอ่อ เป็นลักษณะการ trading นะครับ
ครับอ่า
ครับ
แล้วแผน
ได้ได้บนขึ้นไปเท่าไหร่ครับ
B
ตัว วี จี ไอ กรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสามสอง นะครับ ตรงนี้ยังติดอยู่นะครับยังไม่ผ่านนะครับ
อ๋อสามสอง อืมอ่ะแผน
อืมครับแผน
B ไหม
B ตัวตัวต่อไปแผน
อ่าแผน B สักตัวหนึ่ง
B
แผน B เอ่อ ขึ้นมายืน ห้า บาทได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าผมยัง
โอ้
มองว่ารอบนี้ยังต้องระวังนะครับคือ
อืม
วอลลุ่มเริ่มเบาบางลงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปกติเนี่ยเวลาขึ้นเนี่ย
อืม
นะครับ วอลลุ่มควรจะมานะครับ ถ้า ถ้าเทรนด์เป็นขาขึ้น แต่ว่ารอบเนี้ยจะเห็นได้ว่าเทรนด์ยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับ สำหรับตัวแผน B นะครับ ก็มองว่าโอกาสในการพักตัวลงเนี่ยยัง ยังมีค่อนข้างสูง ดังนั้นเนี่ย เอ่อ อย่าหลุด ห้า บาทนะ ถ้าหลุด ห้า บาท ต้องชะลอการลงทุนทันทีนะครับ เพราะว่าจะมีโอกาสที่ได้เห็นการเข้าสู่รอบการพักตัวได้นะครับ สำหรับตัวแผน B ดังนั้นเนี่ยอย่าหลุด ห้า บาทแล้วกันนะครับ ถ้าหลุด ห้า บาทต้อง ต้องระมัดระวังเลยนะครับ
ครับ
อื
อืมครับ
อืม
มครับผม
ครับ
อ่ะเอ่อถามตัวของเอ่อ G เอ่อ ซี พี เอฟ หน่อยฮะแนวโน้มเป็นไงครับ
ซี พี เอฟ เล่น trading ระยะสั้นดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ย่อมาไม่กลัวเลยนะครับ
อืม
ย่อมาเป็นจังหวะซื้อนะครับ จังหวะที่ราคาย่อตัวเนี่ยจะเป็นจังหวะซื้อนะครับ วันนี้ก็เกิดการย่อตัวสลับลงมาเนี่ย ผมมองว่าเป็นจังหวะในการเข้าซื้อเล่นรอบที่ดี มีโอกาสที่ได้เห็นการฟื้นตัวกลับค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
แนวรับในการตั้งซื้อสำหรับตัว ซี พี เอฟ เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับส่วนแนวต้านในการขายเนี่ยจะอยู่ที่ที่เดิมนะครับ
อืม
คือ ยี่สิบหกจุดห้า แนวโน้มในภาพหลักเนี่ยครับสำหรับตัว ซี พี เอฟ เนี่ยยังคงดูดีอยู่นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ทิศทางโดยรวมเนี่ยยังเป็นเป็นขาขึ้น
ครับ
ถ้าตามรอบเนี่ยมีโอกาสที่ได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ ก็มองว่าแนวต้านถัดไปเนี่ยในรอบใหญ่เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ
อืมครับ
อืม ครับ อ่า ตัวของ อี เอ ล่ะครับ โค้ชมองไงครับ
อี เอ ยืน สองจุดสองจุดเก้าสอง ได้เนี่ยผมว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับตัว อี เอ นะครับ ก็ทิศทางดูดีนะครับ กลับขึ้นมายืน สาม บาทกำลังที่จะเจาะทำไฮใหม่ของรอบนะครับ ผมว่ามีโอกาสไปต่อครับ
อืม
อี เอ ทรงนี้ถือว่าใช้ได้นะครับโมเมนตัมรักษาโมเมนตัมเชิงบวกไว้ได้ดีนะครับ มีโอกาสที่ได้เห็นการขึ้นทำไฮใหม่นะครับ แนวต้านถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดสามจุดห้าศูนย์ นะครับ
ครับ
อืม แล้วก็อีกที สี่ บาทนะครับ
อาสำหรับตัวของ
อื่ มครับ
อี เอ นะครับ
อ่ะมีนักทุนถามเข้ามาตัว ซี พี เอ็กซ์ ครับแล้วก็ บี เจ ซี นะครับผมทำไงดีครับเห็นราคาลงมาวันนี้สองตัวเนี้ยลึกเลยครับ
ซี พี เอ็กซ์ ไม่เอาแล้วครับ เราไม่แนะนำตั้งแต่เอ่อหลุด ยี่สิบสี่ บาทลงมานะครับ ตั้งแต่หลุด ยี่สิบสี่ บาทลงมาก็เป็นการทำทำโลใหม่ของรอบนะครับ คือทำเอ่อโลใหม่ในภาพใหญ่เลย อย่างนี้ไม่ดีนะครับ มีโอกาสลงต่อค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยชะลอการลงทุนไปก่อนนะครับสำหรับตัว ซี พี เอ็กซ์ นะครับ อีกตัวหนึ่งตัวอะไรนะครับ
อ่า บี เจ ซี ครับ
บี เจ ซี รอรับด้านล่างครับ อยู่ในรอบการพักตัวนะครับ แนวรับ ยี่สิบสาม บาท หลุดลงมาเนี่ย ก็ไปรอด้านล่างนะครับ แถวแนวรับด้านล่างอีกทีหนึ่งเนี่ย อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ถึง ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบจุดห้า นะครับ
ครับเอ่อมีคุณนกน้อยถามตัววาครับโค้ชมองไงครับ
อืมครับ
ว่าเนี่ยเอ่อแนวโน้มเนี่ยเป็นลักษณะ sideway up นะครับ ก็เอ่อต้องบอกว่าเป็นสามารถเล่นเล่นรอบได้ แต่ว่าถ้าระยะสั้นนะครับ ระยะสั้นเนี่ยอย่าอย่าหลุดอย่าหลุดบริเวณ สามจุดหนึ่งหก แล้วกันนะครับถ้าถ้าไม่หลุด
อืม
สามจุดหนึ่งหก เนี่ยก็ยังรักษาทิศทางเชิงบวกในรอบระยะกลางเอาไว้ได้ มีโอกาสที่ได้เห็นการฟื้นตัวกลับเพื่อไปทดสอบแนวต้านด้านบนคือ
ครับ
สามจุดสี่สี่ นะครับ รอบหลักเนี่ยยังมอง สามจุดหกศูนย์ เป็นด่านรอทดสอบนะครับสำหรับตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ
ครับเอ่อ
ครับอืม
ครับ
B ตัว บี ซี พี จี แล้วครับโค้ช
พี ซี พี จี ก็ย่อตัวลงมาผมมองว่าก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อเหมือนกันนะครับก็ทิศทางหลักยังไม่ได้เสียหายอะไรมากนักนะครับเอ่อระยะสั้นลงมาแตะเจ็ดบาทเจ็ดบาทก็เป็นแนวรับหนึ่งแนวรับสำคัญเหมือนกันนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็แถวนี้ได้เลยนะครับเจ็ดบาทหรือว่าเผื่อไว้อีกไม้หนึ่งก็
อืมอืม
หกจุดหกศูนย์ นะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจะเป็นด่านในการเข้ารับเล่นรอบที่ดีเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมว่าภาพหลักยังไม่ได้แย่อะไรนะครับทิศทางยังคงเป็นเป็นโดยรวมเป็นบวกมีโอกาสกลับไปทดสอบแนวต้าน เจ็ดจุดสี่ ถึง เจ็ดจุดหกห้า นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
คุณดารุณบอกว่าขอแนวโน้มกราฟหน่อยครับเพิ่งเก็บไม้แรกไปวันนี้สี่สิบแปดบาท
กราฟเนี่ยอยู่ในรอบการพักตัวแต่ว่าผมว่าถ้าให้ระยะเวลาเนี่ยยังมีโอกาสกลับไปห้าสิบบาทนะครับก็ถ้ายังยืนสี่สิบเจ็ดบาทได้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับอย่าหลุดสี่สิบเจ็ดบาทพอแล้วนะครับถ้าหลุดสิบเจ็ดอาจจะเป็นลักษณะการพักตัวลงต่อนะครับดังนั้นเนี่ยก็อย่าหลุดสิบเจ็ดนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ
อืม ครับสมมุติว่าเขาเก็บสี่สิบแปดเอ่อถ้าหลุดสี่สิบเจ็ดต้องคัดไหมฮะ
ตามถ้าถ้าเล่นสั้นต้องคัดครับถ้าเล่นสั้นต้องคัดนะครับ
อ
อื
ื
ม
ม
ครับ
อ่า
ครับคุณน็อตถามตัวอ่าขอแนวโน้ม เอส ไอ เอส บี หน่อยครับ
เอส ไอ เอส บี ก็ไม่ดีนะครับแนวโน้มยังเป็นลักษณะการอ่อนตัวลงนะครับตามรอบนะครับทิศทางค่อนข้างอ่อนแอนะครับมีโอกาสที่ได้เห็นการพักตัวลงต่อตามรอบนะครับมีการลงทดสอบแนวรับเอ่อรอบนี้คือสิบหกบาท นะครับยังไม่แนะนำครับยังยังมองว่าโอกาสการปรับตัวลงต่อของ เอส ไอ บี ยังมีค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ยอาจจะเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนนะครับ
อื
อืม
อืม
มเอานะฮะเอ่อมีแฟนรายการถามตัวแรบบิทครับโค้ชมองไงครับ
และบิด และบิดเหมือนจะฟื้นตัวระยะสั้นนะครับก็โอเคโมเมนตัมโมเมนตัมระยะสั้นเนี่ยมาดีนะแต่ว่าก็
อืม
เน้นย้ำว่าในรอบสั้นเท่านั้นนะครับก็ย่อตัว
ครับ
pullback ลงมาเนี่ยผมว่ารอดูนะครับแนวแนว break out เดิมสามสิบสี่สตางค์ถ้ายืนยังยืนตรงนั้นได้ก็ยังมีลุ้นการดีดตัวกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านสี่สิบเอ็ด สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ดสตางค์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนตัว Rabbit นะครับ
ครับมี
ครับอืม
อืมครับ
ถามตัวอ่าทัดโก้ครับผม
ทัสโก้ช่วงนี้ผมว่าน่าจะ sideway ไปสักระยะหนึ่งเลยนะครับหลังจากที่ติดแนวต้านสำคัญไม่ผ่านนะครับคือแถวบริเวณเอ่อ
อืม
สิบห้าจุดแปด สิบหก บาทตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นเป็นจุดจุดแนวต้านสำคัญของรอบใหญ่นะครับผ่านยังไม่ผ่านดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็น่าจะเป็นการ sideway สะสมกำลังไปก่อนสักระยะหนึ่งเลยนะครับ
อืม
ครับ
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 อืม
เอ่อมีตัว next ครับโค้ชมองไงครับ เอ็น อี เอ็กซ์
เน็กกำลังฟื้นตัวนะครับแต่ว่ายังมองว่าเป็นการฟื้นตัวระยะสั้นเท่านั้นนะครับทิศทางหลักเนี่ยยังคงให้น้ำหนักเป็นไซด์เวย์นะครับแนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่แปดสิบแปดสตางค์ผมว่าไม่น่าผ่านนะครับคาดน่าจะได้เห็นการขึ้นติดระดับดังกล่าวนะครับแล้วก็
อืมอืม
มีโอกาสที่จะย่อตัวลงสลับนะครับก็แนวรับในการตั้งซื้ออยู่ที่หกสิบแปดสตางค์นะครับแล้วก็อีกทีห้าสิบหกสตางค์นะครับก็เอ่อเด้งมาใครกำไรแล้วก็รอขายที่แนวต้านด้านบนนะครับแปดสิบแปดสตางค์นะครับเป็นจังหวะในการขายทำไรเล่นรอบที่ดีนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
กันกุลล่ะครับโค้ช
กันกุล กันกุลก็เฉยๆครับ sideway ออกข้างมากกว่านะครับยังยังรอดูการ breakout นะครับกันกุลกันกุลผมว่าภาพหลักก็ไม่ค่อยดีนะแนวโน้มยังคงอ่อนแอนะครับก็ทิศทางยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตามรอบเนี่ยความเสี่ยงการชะลอตัวเนี่ยยังมีมากกว่านะฮะเนี่ยก็อาจจะ
อืม
ยังไม่แนะนำครับสำหรับตัวกันกุลนะครับ
อืม
ครับอ่าถามตัวเนอร์ครับผมอ่าราคาตอนเนี้ยสี่บาทยี่สิบแปดเนี่ยเข้าตอนนี้เลยได้ไหมครับ
ครับครับ
ผมอยากให้ต่อราคานะครับสำหรับตัวเนอร์นะครับอยากให้ต่อราคาเยอะๆนะครับก็
อื
แนวรับในการตั้งซื้อเนี่ยอยู่ที่แถวบริเวณ
ม
สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจะเป็นด่านในการเข้าซื้อเล่นรอบที่ดีนะครับตรงนี้เนี่ยยังค่อนข้างอันตรายนะครับถ้าถ้าอยากปลอดภัยเนี่ยผมแนะนำว่าต่อราคาดีกว่านะครับสำหรับตัวเนอร์ไปรอที่แถว สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ
ครับ
ครับ
อืมครับ
พี่บุญยฤทธิ์ถามตัวเบมครับโค้ดรับตรงไหนดีครับ
เบมก็กลางๆครับถ้าอยากจะรับก็แถวนี้ได้เลยครับ ห้าจุดเจ็ดห้า นะครับเราเรามี stop loss นะคือหลุด ห้าจุดหกศูนย์ นะครับถ้าหลุด ห้าจุดหกศูนย์ ต้องต้องรีบ stop loss เพราะว่ามันจะเป็นการลงต่อไปทดสอบ ห้า บาทดังนั้นเนี่ยก็ถ้าอยากรับเล่นสั้นนะครับตรงนี้ได้เลยแล้วก็ไปรอขายแนวต้านแถว หก บาทนะครับ
ครับเอ่อคุณหนูนกถามตัวเจมมาร์ดครับ
ครับ
มองไงครับ
เจมใหม่ก็แนวรับสุดท้ายแล้วนะครับ เจ็ด บาทหลุดไม่ได้ครับตรงนี้หลุดนี่เอ่อจะเป็นการเปิด
โอ้
downside ลงต่อในในรอบหลักดังนั้นเนี่ยไม่ควรหลุดเด็ดขาดนะครับสำหรับตัวเจ็ดบาทนะครับ
ครับ
อืมถ้าหลุดนี่คือเลิกเล่นเลยนะ
อืม
ใช่ครับถ้าหลุดต้องเลิกเล่นเลยครับ
อ่าเจ็ดบาทนะเอ่อ
อ๋อครับ อ่าตัว ที โอ เอ อะครับผมสร้างฐานหรือยังครับ
ที โอ เอ เนี่ย เหมือนจะผ่าน bottom แต่ว่าผมว่ายังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์เพราะว่าแนวโน้มในภาพหลักเนี่ยมันยังกดอยู่ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องรอดูไปอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับตามรอบเนี่ยความเสี่ยงในการอ่อนตัวเนี่ยลงต่อเนี่ยผมว่ายังมีค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ยอาจจะยังต้องระมัดระวังนะครับสำหรับตัว ที โอ เอ นะครับ
ครับ
อืมครับ
ครับ
เอ่อคุณวิทยวัฒน์ถามตัวปตทสผครับโค้ชบาสมองไงครับ
สผผมมองติดแนวต้านนะผมมองว่าไม่น่าผ่านแนวต้านหนึ่งร้อยห้านะครับตรงนี้ไม่น่าผ่านดังนั้นเนี่ย
อืม
rebound ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นจังหวะในการขายทำไรเล่นรอบสผใครจะรับเนี่ยผมว่าไปรอด้านล่างนะครับแถวโซนบริเวณ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบ บาทจะดีกว่านะครับไม่
โอ้โห
ไม่อยากให้ไล่ราคาเลยนะครับสำหรับตัวสผนะครับ
ครับอ่ามากุโระครับเทรนเป็นยังไงครับมากุโระ
อืมครับ
มากุโระนะครับเอ่อมากุโระก็แนวโน้มเนี่ยช่วงนี้ก็
อื ม
เอ่อทิศทาง เป็นการทำโลใหม่แต่ว่าอาจจะมีการฟื้นสลับแต่ว่าถ้าถ้าตามรอบก็ยังมองว่าฟื้นเพื่อลงต่อยังมีโอกาสลงไปแตะสิบห้าบาทแล้วก็สิบสามบาทนะครับ ถ้าดังนั้นเนี่ยอยากให้ต่อราคาเยอะๆครับสำหรับตัวมากุโระไม่ไม่ต้องรีบเหมือนกันครับตัวนี้แต่ใครอยากเล่นเนี่ยก็เก็งกำไรระยะสั้นได้นะครับจะเข้าแถวนี้เลยก็ได้นะครับแล้วแล้วเล่นเล่นดีดกลับรอบสั้นนะครับ คือเล่น false break ไปนะครับแต่ว่าต้องมี
ครับ
stop loss แถว สิบห้าจุดสี่ นะครับ แต่ว่าผมมองว่าไม่น่าเด้งไกลนะครับ ก็เป็นการเด้งระยะสั้นเท่านั้นนะครับ
อืมครับ
ครับ เอ่อคุณสมชายเอ่อคุณสุริพรถามตัว เอส ซี บี ครับ แนวโน้มเป็นยังไงครับโค้ช
ดีครับ ชอบครับตัวนี้นะครับ แนวโน้มใช้ได้เลยทีเดียว เอ่อ เมื่อวานเกิดการ break out วันนี้ย่อตัว pull back ลงมาเนี่ย ก็เป็นจังหวะในการเข้าเล่นรอบที่ดี มีโอกาสที่ได้เห็นการฟื้นตัวกลับ เพื่อทำไฮใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใช้ได้ครับ เอส ซี บี K-Bank เนี่ยผมชอบนะครับ
อืมอืมอืม
คือเบรกนะครับ อยู่ในรอบการเบรก โดยเฉพาะ K-Bank นะ K-Bank นี่เบรกสวยมากนะครับ เบรกแนวต้านใหญ่นะครับ เอส ซี บี ก็ใครที่ตามตามไม่ทันเมื่อวานวันนี้ก็ย่อลงมาก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับ
ครับไม้แรก
ครับ
ครับ
ไม้แรกที่เท่าไหร่ครับร้อยยี่สิบเอ็ด
เนี่ยครับ ตรงตรงนี้ได้เลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครับผม
อาตัวของ
อืม่
เอส ซี บี นะ K-Bank นะครับ ไหนๆก็พูดแล้วเมื่อกี้
K-Bank นะครับ ก็เมื่อวานนี้เบรกนะ ทำ ทำให้แนวต้านมันถูกเปิด วันนี้เกิดการย่อตัวสลับลงมา ดังนั้นเนี่ยย่อได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่อย่า อย่า อย่าย่อหลุด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แล้วกันนะครับถ้า
อืมอืม
ถ้าย่อยังไม่หลุด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ผมมองว่าก็เข้าเล่นรอบได้นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยครับ เข้าไปไม้หนึ่งก่อนได้เลยนะครับ แถว หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็มีโอกาสรอบใหญ่ยังมองไปต่อนะครับ สำหรับตัว K-Bank นะครับ
ครับ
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 พี่สมชายถามตัว เจ เอ็ม ที ครับโค้ชมองไงครับ
เจ เอ็ม ที สิบ บาทครับ แนวรับสำคัญไปรอ
โอ
สิบบาท
้
ห้ามหลุดเด็ดขาดนะครับ ห้ามหลุดเด็ดขาด เจ เอ็ม ที สิบ บาทนะครับแนว
อืม
แนวสุดท้ายของรอบใหญ่เลยครับ
ครับ
สู้มา ลง ลงมาต้องสู้นะ ต้องกล้าซื้อหน่อยนะ แล้วก็ สิบ บาทต้นๆเนี่ย ใกล้แล้ว ใคร ใครที่ ใครที่จะเอาก็เนี่ยครับ เริ่ม เริ่มเก็บได้ละ สิบ จริงๆ สิบจุดหนึ่ง สิบจุดสอง สิบจุดสาม เนี่ยใส่ได้แล้วครับ สำหรับตัว เจ เอ็ม ทีแล้วก็หลุด
อืม
สิบ บาทเลิกเล่นแค่นั้นเองนะครับ
อ่าก็ stop loss จะสั้นหน่อย
นะครับ
เนาะ อาร์ อาร์ ก็เสี่ยงน้อยหน่อยนะครับเอ่อมีทางด้านคุณนาฏนะคุณนพพรถามตัวบ้านปูครับโค้ชมองไงครับ
บ้านปูเรามองกับตัวภาพใหญ่นะครับ
อ
เรามองกับตัวภาพใหญ่เรามองว่ามีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านห้า
ืม สวย
บาท แล้วก็ลุ้นผ่านด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวบ้านปูเนี่ยกำลังกลับขึ้นมาเข้าสู่รอบการฟื้นตัวใหม่ครั้งหนึ่ง ผมว่าทิศทางยังคงดูดีนะ ตั้ง ตั้งแต่มันเบรก เอ่อ สี่จุดห้า ขึ้นมาเนี่ย ผมว่าบ้านปูเนี่ย เอ่อ พลิกภาพกลับมาเป็นบวกแล้ว ตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่รอบการปรับตัวขึ้นใหม่ครั้งหนึ่ง มีลุ้นทดสอบ ห้า บาท แล้วก็ลุ้นผ่านด้วยครับ สำหรับตัวบ้านปูนะครับ
ครับ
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 อืม
คุณประวิทย์ถามเอ่อคุณเอิร์ธด้วยถามตัว ซี พี โอ ครับเลิกเล่นหรือยัง
ซี พี โอ แนวรับสุดท้าย สี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปดนะครับ
อ
ก็อย่าหืลุดตรงนี้นะครับ
ม
ถ้าหลุด ถ้าหลุดตรงนี้ก็ต้องเลิกเล่นนะครับ แต่ว่าผมว่าย่อมารับได้นะครับ สำหรับตัว ซี พี โอ
แต่วันนี้กราฟลงลงเหมือน
นะครับ
ซี พี เอ็กซ์ ต้าเลย
อ่าใช่ใช่
ลงพร้อมกันเลย
ใช่ครับ
ลงมาพร้อมกันเลย
นะสองตัวนี้นะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับอ่าโมโนครับโค้ชทุนบาทยี่สิบสี่ถือรอได้ไหมคะ
เอ่อโมโนเนี่ยถ้าทุนต่ำนะครับคือก็อาจจะขายทำไรเล่นรอบออกมาก่อนได้นะครับเพราะว่าเอ่ออยู่ในรอบของการย่อตัวนะครับก็คือถ้าถ้าถือยาวเนี่ยก็ก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมว่าย่อมาเนี่ยเป็นจังหวะในการเข้าซื้อด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัวโมโนนะครับ
อืมอืม อื
อืม
มเอานะฮะเอ่อมีทาง คุณดวงกมลถามตัวสปาครับโค้ชเข้าได้ยัง
โอโอสปาแนวรับสำคัญสามบาทหลุดมาแล้วนะครับก็เอ่อ รอกลับมายืนสามบาทค่อยเข้าดีกว่าสำหรับตัวสปาแนวโน้มยังยังไม่ดีนะครับ
อ่านะตัวสปานะใจเย็นๆนะอย่าพึ่งนะนะครับอ่ะอีกหนึ่งท่านถามตัว ที เอ ซี ซี ครับโค้ชมองไงครับ
เอ่อ ที เอ ซีซี
โอ้
นะครับรอบนี้ รอ break สี่จุดหก ผมว่า break ผมว่ามีโอกาส break นะครับผมืว่ามีโอกาสที่จะได้เห็นการขึ้น
อ ม
ทดสอบแนวต้าน สี่จุดหกศูนย์ นะครับแล้วก็ถ้า break ได้ก็ upside จะเปิดแล้วก็ดึงมุมตั้งเชิงบวกกลับเข้ามานะครับก็มีลุ้นผ่านนะครับ
อ่านะครับ
อ่าครับอืม
อ่ะขออีกสักตัวนึงฮะ วา วา อาร์ ที ครับโค้ช ดับเบิลยู เอช เอ อาร์ ที
โอ้ตัวนี้ โอ้ทรงอาจจะไม่เป็นทรงเท่าไหร่นะครับก็ขึ้นมาทดสอบแนวต้าน เก้าจุดหก อาจจะมีการติดนะตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ เก้าจุดหก ผมว่าติดนะติดเราเรารอดูรอบการย่อตัวนะครับก็ ย่อไปแถวแถว เก้าจุดสอง ไปจุดแปด เนี่ยก็เป็นจังหวะในการ ซื้อกลับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ
ครับอ่า
อืมครับ
ืมเอานะฮะ
ครับ
อ่ะน่าจะครบถ้วนไหม
บ้านปู
บ้านปูที่ถามไปละ
ว่าขอดูเอาเหรอโอเคโอเค
ถามไปแล้วถามไปแล้วนะครับอ่ะโค้ชบาสครับดูภาพภาพตลาดแล้วเนี่ยวอลลุ่มหรืออะไรต่างๆทางเทคนิคเนี่ยที่ดูเนี่ยตอนเนี้ย ยังยังมีโอกาสกลับขึ้นไปต่อได้อยู่ใช่ไหม
แค่ช่วงนี้พักตัวระยะสั้นครับก็คือภาพหลักมันยังโอเคอยู่แต่ว่าแค่ช่วงเนี้ยก็อดทนหน่อยนะครับ
อ่
อืม
อื
านะครับแต่
โอเค
มครับอืม
เกิด ลงมาหนึ่งหนึ่งหกศูนย์อย่างที่โค้ชบาสบอกคือเป็นจังหวะเข้าซื้อได้เลย
ใช่ครับผม
เนาะครับผมอ่ะแล้วแล้วกลยุทธ์ของเพื่อนๆนักลงทุนเองเนี่ยช่วงนี้ควรจะสะสมไหมพอลงมาหนึ่งหนึ่งหกศูนย์หรือถือเทรดสั้นหรือยังไงดีฮะ
รอสะสมนะครับรอสะสมที่โซนบริเวณหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ถึงหนึ่งหนึ่งหกศูนย์เนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะเป็นสะสมถือยาวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่าใครตกรถรอบที่แล้วก็อาจจะได้มาเก็บกันอีกรอบนึง
อืม
ครับผม
นะครับโอเควันนี้ขอบคุณคนบ้านมากนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวั
ับ
ครับ
สดีครับ